แอนแอนแอนวันนี้มาทำอะไรครับกุ๊กเจี๊ยบครับ
ครับผมลาบเป็ด
วันนี้
พยาภาพก่อนหมู่
เป็ดบ่ครับหรือว่าเป็นห่านไหมคือใหญ่แต่ว่า
ลาบเป็ดครับ
หรือว่าเป็นเนื้อเด้นี่ไหม
อืม
มันเงียบๆ
อ๋อตัวใหญ่แต่ว่าสักโลนะครับ
รอบนี้ขอ
สามกิโลห้าครับ
โอ้โห
นักๆนะครับเด้อยอดวิวก็ได้หั่นมือ
อย่างส่วนมันเนี่ย
ตัวแพงเป็นตัวตั้ง
เองครับ เป็ดบ้านเฮา
มันมือใส่น้ำมันจังเงี้ย
จังในหลายเตรียมกัน
นี่ครับนี่
ตามโมโซนะ โอ้มาเลยมือกุกเข้ามาแล้ว
สิ่งสภาพสิ่ง
ตัวตั้ง
อันนี้ก็โอ้
ป
เป็ดอ่อนนะ
อะไรจุนี่
าดปานปานสิ่งงัว
หืม
นี่ครับจุไอ้นี่
ไหม
ไหนยังเด็ดแก้ว
ปาด
ผม
มันจินง่ายดีเลย
ได้ครับ
ครับเฮ็ดแก้วอันนี้นี่
จุจุก็ได้ครับ
แล้วกูบอกไม่อะไรนี่ฮะ
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาลาบเป็ดกับฝีมือของกุ๊กเกียบคือเก่านะครับ
ครับผม หมื่นวิวเด้อมื้อนี้เด้อเจียวกระเทียมใส่หนัง
เออ คลิปแรกที่ทำก็ลาบเป็ดนี่แหละฝีมือกุ๊กเกียบนี่แหละบ่ได้ใส่น้ำมันแม่นบ่ครับนี่
หอม บ่ครับ
ใส่ใส่น้ำมันหนังของมันเอง
ครับผม
เอาใส่เฮ็ดหยังนี่ครับนี่ให้มันหอมบ่ครับ
หอมหอมข้าวเนื้อ
อ๋อผัดใส่น้ำ
หัวก็หอมเลยไม่ใช่ระบบของเทีย
ฮะ
รสดี
ใช่แล้ว
ซื้อรถน้ำ
ขึ้นรถมาทางใส่ทำไม
ใส่ผงชูรส
โอ้เสีย
ใส่หลายก็แซ่บหลายใส่น้อยก็แซ่บน้อย
ครับผม
อันนี้เฮ็ดจั่งใดครับนี่ คือดิคือดิเอาบักนาวใส่จั่งซี้
บักเบอร์ครับบักเบอร์ครับ
เวอร์บ่คือคือเฮ็ดตรงร่องกลางจั่งซี้
ระบายความร้อนครับ
อ๋อให้มันจั่งร้อนโอ้มันจั่งเย็น
ความร้อนความร้อน
บักนาวอยู่นี่มัน
บักเบอร์เดี๋ยวมันสุดยอดหวาน
อ๋อ เมื่อเมื่อกี้ลงผัดแล้วบัดนี้
นี่คือตาครับตาเขาตาให้เย็น
เออ ตาให้เย็นแล้วจั่งสิปรุงมันจั่งสิแซ่บเนาะ
โทษเลย โทษเลย
แซ่บครับ
ให้เป่าแล้ว
เอาใส่ผักบาด
ปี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 
หากระสมอย่างเดียวเพราะว่า
สูตรกูเกียบได้นี่
นาเกี่ยวเขาแล้วเอา
อันนี้ลาบเป็ด
เขามาคนละกระสอบเลย
ลาบเป็ด สูตรเร่งรัดนะครับนี่
เออ แต่ว่าท่านนี่จะเอาไอ้
มันบ่ฮ้อนก็
ข้าวเหนียวมากันไอ้
มันบ่เย็นเฮ็ดให้มันเย็น
พันนั่นนี่ครับ เบิร์ด
เปลี่ยนเปลี่ยนคิวกันมาเลยถ้า
ใส่ข้าวคั่ว ครับถ้า
เออเอามา รอบนี้ปุ๊บ
ถ้ามันร้อนเราก็ต้อง
ถ้าเบิดยามเลยก็แจ้งคิวต่อไป
เฮ็ดให้มันเย็นนะครับ สูตรลับนะครับ
พ่อเลย
เนาะ
สูตรเร่งรัด
สุดเร่งรัด
สูตรเร่งรัดลาบเป็ดสูตรเร่งรัด
พวกพวก
ได้หลายมัน
เอ้าไอ้แกะเจ้าอันนั้น
บ่อันนี้ถ่าท้ายนี่ดอก
เดี๋ยวไป อ้ำไหม
เออกระถาเฮ็ดอยู่นี่เฮ็ดแล้วแล้ว
เฮ็ดคือผสม
หามือกล่องหาหามือกล่องเนาะ
ผสมปูนอยู่เนาะนี่ ลงกลางแล้วก็ใส่น้ำ
อืม
เราปรุงตรงแล้วแล้ว
เฮ็ดคือผสมปูนอยู่เว้ยสงสัยสิแม่นสร้างคือได้บุ
ทางศูนย์โจ
สร้างมาลาบสร้างมาลาบเป็ด
สร้างมาลาบ
สร้างมาลาบเป็ดเฮ็ดคือจังอันผสมปูนอยู่ไหม
โอ้ คนใส่กระบะเลยดิ
เก็บคนเหลือไป
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวเราเอามาชิมยังไง